สวัสดีครับ มาดูหินแดงเป็นหินมังกรมั่งนะครับ คราวนี้หลังจากคลิปที่แล้วเป็นหินขาวมังกรไปแล้วนะครับ ผมจะพามาเก็บวันนี้ทั้งหมด สิบ เม็ดนะครับ ไปดูตามเลยนะครับ ให้เสียเวลาเม็ดแรกนะครับ แบบน้ำแข็งนะครับ ดูแผนที่เมื่อกี้นะครับ มาตรงโบสถ์นี่เลยนะครับ พอมาที่โบสถ์นี้จะเห็นมีรูปปั้นหัวกะโหลกนะครับ อยู่บนเนินเขา ด้านข้างของโบสถ์นะครับ ให้ปีนขึ้นมาเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ในปากมันเนี่ยครับ พอดีผมเก็บไปแล้วนะครับ เลยมองไม่เห็น มันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ หินแดงมังกรนะครับ อันนี้คืออันนี้ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งเม็ด นี่คือเม็ดแรกนะครับ เราไปดูต่อไปครับ เม็ดที่สอง อันนี้นี่คือตำแหน่งนะครับ นี่คือตำแหน่งของแผนที่ให้ดูซ้ำนะครับ คือตรงนี้ อ่ะ ต่อไปไปดูเม็ดที่สองครับ เม็ดที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนของแมปเลยนะครับ จะวาร์ปลงตรงไหนก็ได้ สองจุดนี้วิ่งถึงกันหมดนะครับ อ่า ผมจะไปไวนะครับ เพราะมันมีถึงสิบเม็ดนะครับ อ่า วิ่งมานะครับ วิ่งขึ้น อันนี้ถ้าผมวาร์ปลงตรงนี้ผมต้องวิ่งขึ้นมาทางนี้ ถ้าวาร์ปอีกทางก็ต้องวิ่งย้อนมาอีกทางนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มอนหมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะเฝ้าอยู่ตรงแท่นนะครับ อยู่ตรงแท่นนะหนึ่งเม็ด แต่ผมเก็บไปแล้ว แต่ผมวิ่งมาให้ดูที่มันอยู่เฉยๆนะครับ จะได้ไปเก็บถูกนะครับ หรือว่าบางคนวิ่งผ่านไปเลยนะครับ ขี้เกียจตีมอนก็ก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ไม่ได้เก็บ เราต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปเลยบางทีไม่ทันเขานะครับ เขาจะตีเราตายได้ นะครับ อ้าว วืด นี่ครับ โอเค พอเคลียร์เสร็จแล้ว ตรงแท่นครับ ไปดูตรงแท่นเลยนะครับ จะมีศพของ อ่ามอนอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย นอนอยู่เนี่ยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยหนึ่งเม็ดนะครับ อันนี้เม็ดที่สอง นะครับ ไปต่อครับ เอาไว้นะครับ เอาไว้นะครับ ไปต่อเป็นเม็ดที่สาม เม็ดที่สามตรงนี้เป็นจุดที่เราฆ่าบอสตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอสขี่ม้าตัวนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่เดียวกันนี่แหละ นะครับ แมปบนนี่แหละนะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลยนะครับ วาร์ปลงมาตรงนี้นะครับ พอเราเคลียร์มอนเสร็จไอ้เคลียร์บอสเสร็จ เราก็เปิดตอนแล้วก็วิ่งลงมาทางนี้ครับ วิ่งต่อออกมาทางนี้ ลงมานี่ครับ วิ่งลงไปเลย เนี่ยลงไปข้างล่างครับ มันจะอยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ ลงบันไดไปเลยนะครับ สูงเหมือนกันนะเนี่ย โดดลงไปก็น่าจะไม่รอดนะครับ ให้ลูดบันไดลงไปเลยครับ ลูดลงไปเลยนะครับ ดึงเวลาซะหน่อยนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับ วิ่งต่อไปครับ จริงๆตามเกมเราต้องลงไปตรงนี้นะครับ เราต้องลงไปแต่เราไม่ลง เราจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ บางคนมองไม่เห็นว่ามีของมีอะไรก็จะลงไปเลยนะครับ แต่ถ้าวิ่งขึ้นมาข้างบนก็จะเจอหีบอยู่ใบหนึ่ง นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้อีกหนึ่งก้อน อ่านับเอานะครับ นับเอานะครับ มีสิบก้อนเนี่ยนับเอานะครับ ก้อนต่อไปอยู่ตรงนี้ครับ ในถ้ำนี้ นะครับ อ่าอยู่ในถ้ำอยู่ในแมปหิมะเหมือนกันนะครับ วิ่งตรงไปเลยครับ ถ้าเคลียร์แล้วถึงข้างล่างนะครับ ก็จะเก็บไปแล้ว แต่บางคนเคลียร์แค่ข้างบนนะครับ เคลียร์แค่ถึงห้องบอสนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ ผมแนะนำให้มันจะลงไปได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่กระโดดลงไประวังนะครับ กระโดดลงไปนี่ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เจอมอนให้เคลียร์ก่อนก็ดีนะครับ อ่า อ่า นะครับ นี่ครับ เอาให้ล่อล่วงไปนะครับ อ่า ยังเหลืออีกตัวนะครับ เอาเอาเอาคาใจครับ อ่า อืม โดนซะ ไปครับ อืม ไปต่อครับ ไปต่อ เอาซะหมดหลอดเลยนะครับ ไปครับ อ่า วิ่งไป วิ่งไป นะครับ นี่วิ่งลงไปทางนี้ ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยนะครับ แล้วก็ลงบันไดตรงนี้นะครับ ผมยังไม่อยากจะโดดลงไปนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าโดดลงไปจะตายหรือเปล่านะ นะครับ ผมก็ไม่ได้โดดลงไปนะครับ ก็ลงบันไดแล้วก็มาเก็บตรงนี้นะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งรูน หนึ่งอักรูนนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ นี่ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงซอกนี้พอดีเลยนะครับ หนึ่งเม็ด ได้อีกเม็ดหนึ่งแล้วนะครับ นับเอาเองนะ กี่เม็ดละ แต่ว่ารวมๆแล้วสิบเม็ดครับ ทั้งคลิปนะครับ อ่า ต่อไปก็แมปหิมะเหมือนกันนะครับ ไปดูตรงธารน้ำแข็งนะครับ ธารน้ำแข็งตรงนี้ เนี่ยหยุดให้ดูนานๆนะครับ มันจะสุดพอดีจะเจอมังกรน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เรียกซัมมอนมาช่วยหน่อยก็ดีนะครับ เนี่ยมังกรน้อยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เป็นแมงวันนะครับ แมงวันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับ มัน สู้กับมังกรเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย ผมว่ามันกินเลือดดีนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมครับ เลือดลดลงไปตั้งเยอะ นี่ครับ เราเอาซัมมอนเราอะดึงดูดความสนใจไว้นะครับ นี่แล้วก็ใช้ปล่อยแมงวันเอานะครับ อันนี้เป็นเทคนิค เสริมนะครับ บอกเผื่อใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอจะถึงตัวเราก็ล้มแผะ เห็นไหมครับ แผะเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ของอีกหนึ่งชุดนะครับ หัวใจมังกรไปต่อครับ นี่มันจะอยู่ตรงสุดของธารน้ำแข็งพอดีนะครับ นั่นแหละครับ จะอยู่ตรงเนินบนหน้าผาข้างบนนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมก็เก็บไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะวิ่งมาให้ดูว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ เนี่ย วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ขี่ม้าขึ้นมาตรงนี้นะครับ กระโดดข้ามไปนะครับ อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ กระโดดข้ามไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงมุมนี้พอดีเลยนะครับหนึ่งเม็ด เนี่ยอยู่ตรงมุมนี้นะครับวิ่งเข้าไปชัดๆนี่ครับอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกับ ศพของ มอนตัวนี้นะครับไปดูเม็ดต่อไปครับเม็ดต่อไปตรงกลางน้ำแข็งเลยแบบน้ำแข็งนะครับไม่ใช่กลางออกซ้ายๆหน่อยนะครับ เราจะสังเกตอันนี้ต้องสุ่มนะครับบางทีอาจจะต้องมากลางคืนนะครับแต่ผมเก็บไปแล้วเม็ดนี้นะครับ เราจะมาเจอเนี่ยครับเจอรถเจอยักษ์สองตัวเนี่ยลากรถเข็นไอ้ไม่ใช่รถเข็นลากรถ อ่าเขาเรียกรถอะไรอะรถขนของหรือเปล่านะครับมาเราก็จัดการซะ นะครับเอาของข้างในก่อนก็ได้นะครับ อ่าบางทีก็มาอาจจะเจอก่อนเลยก็ได้นะครับเนี่ย ก็เคลียร์ซะนะครับเอาให้ล้มแล้วก็วิ่งไปเก็บของข้างหลัง นะครับอ่าเอาให้ล้ม โอเคนะครับ เคลียร์ซะให้ล้ม อ่าก็เปิดเก็บของครับ พอเปิดเก็บของเราก็จะได้ ดาบมาหนึ่งเล่มนะครับได้มาแล้วนะครับไม่รู้อะไรดาบเปล่าไม่รู้ นะครับมาหนึ่งเล่มนะครับพอเราเก็บของหมดหรือก่อนจะเก็บของเนี่ยเราอาจจะเจออัศวินตัวนี้นะครับให้เราฆ่าเขาซะ นะครับเขาก็จะ drop มาให้เราอีกหนึ่งเม็ดตรงนี้นะครับอันนี้สุ่มนะผมไม่มั่นใจบางทีผมก็มาเจอบางทีก็ไม่เจอครับ เนี่ยแถวๆนี้แหละบริเวณเนี้ยนะครับ อ่ะดูเม็ดต่อไปนะครับเม็ดต่อไป นี่ครับ ลอยฟ้าเลยนะครับแมปลอยฟ้ามาห้องบอสนะครับ พอเราเคลียร์บอสเสร็จตรงนี้เราก็วิ่งไปเลยนะครับ วิ่งออกมาทางนี้นะครับ วิ่งลงมาตรงนี้วิ่ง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  วิ่งเลี้ยวซ้ายนะครับกระโดดลงนะครับออกประตูเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายกระโดดลงหนีให้ทันครับ พยายามใช้ step หลบออกให้ทันนะครับโดนปลานะครับลงไป วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยนะครับวิ่งไปเลยลงไปข้างล่าง โดนปลาอีกแล้วนะครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวจะล้มซะก่อนเอาไปครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเป็นบันไดขวามือครับบนขึ้นบันไดนะครับขึ้นไปสังเกตข้างหน้ามีเสาครับซ้ายมือข้างหน้านะเสาให้เลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปตรงเสาแตกนะครับปีนขึ้นไปตรงนี้ นี่ครับปีนตรงนี้ ปีนปีนปีนกระโดดนะครับปีนปีนกระโดดเนี่ยมันอยู่ข้างบนนี่นะครับหลบหลบมอนหน่อย นี่ครับอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งเม็ดเก็บไปเลยครับเนี่ยกี่เม็ดละนะครับนับได้กี่เม็ดแล้วครับ โอเคอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เม็ดต่อไปครับ แมปแดงครับแมปลาดานนะครับข้างบนเลยนะครับบนสุด จะเป็น quest ของ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องเอาน้ำยามาแลกของนะครับ ถ้าเราเล่น quest เขาจบแล้วเนี่ยเขาจะคุ้นคลั่งนะครับมันจะอยู่ใน quest นี่ครับให้เราฆ่าเขาซะนะครับ มาผมมาถึงเห็นเขาคุ้นคลั่งก็จัดการนะครับ ฆ่าเขาซะ นี่ ฆ่าเขาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าอืดเหมือนกันนะครับหลายที่อยู่เหมือนกัน ยังไม่ตายครับ อืมอืดหายใจแป๊บ เอาครับอีกทีซ้ำอืม ซ้ำอีกหนึ่งทีครับ อ้าวไม่ต้องซ้ำแล้วล่วงไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับ เขาก็จะให้เราอีกหนึ่งเม็ดนะครับอ่าครบยังครบสิบยัง นะครับครบสิบยังครับ อ่าไปต่อดูนะครับ ถ้ายังไม่ครบก็ ไปต่อครับ ไปเม็ดที่เก้าแล้วนี่นี่คือเม็ดที่เก้านะครับ นี่ครับอยู่ตรงเมืองลอยฟ้าเหมือนกันนะครับอ่าโดดลงไปคือมังกรนะครับมังกรตัวที่เรามาแมปนี้ครั้งแรกนั่นแหละ นะครับ ใส่ไปเลยครับมังกรนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยนะครับผมเพิ่งรู้ว่าใช้ดาบไฟกับเขาไม่ค่อยได้ผลนะครับมันต้องใช้เป็นดาบอื่นถึงจะไวกว่านี้นะครับเป็นพวก ดาบซามูไรดาบเวทพวกนี้นะครับที่ที่ปล่อยเวทนะนะไอ้คาตานะปล่อยเวทจะไวครับ นี่ครับ อ่าอ่าหลงตีอยู่ตั้งนานครับ ตีอยู่ตั้งนานตีไม่เข้าหรอกครับเนี่ยผมก็ตีของผมไปงั้นนะครับ ฟันไปเรื่อยครับฟันปลายฟันปลายนะครับ อ่าครับอยากจะตัดให้สั้นๆเหมือนกันแต่มันครับ ฟันครับ ฟันไปเรื่อยๆครับฟันนะครับ ฟันครับฟัน นี่ครับ คือเล่นยังไงก็ได้ครับให้มันล้มอ่ะนะครับเรียบร้อยนะครับฟันเรียบร้อยสรุปตายเพราะคาตานะ นะครับเรียบร้อยครับพอเรียบร้อยก็ได้อีกหนึ่งเม็ดนี่คือเม็ดที่เก้าครับ อ่าให้คอมเมนต์นะครับผมนับผิดนับถูกยังไงช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าครบสิบเม็ดหรือเปล่านะครับ อ้าวเม็ดที่สิบครับมาดูครับแมปขวามือนะครับแมป แมปลอยฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ให้วาร์ปลงตรงนี้เลยครับจุดนี้เลยนะ ลงไปลงไปเลยครับวาร์ปลงไปตรงนี้ นะครับตามผมเลยนะ วาร์ปลงไปปุ๊บกระโดดลงไปครับ ตรงนี้ก็เก็บพวกนกซะให้เยอะนะครับที่มีเยอะๆเนี่ยเก็บ มีหลายตัวมาก ห้าหกตัวนะครับเก็บมันให้หมด นะครับจะได้ไม่เป็น ขวางทางเราวิ่งไปนะครับ พยายามเก็บให้หมด แมลงวันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับแมลงวันผมยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับว่าไปเก็บตรงไหนนะครับแต่ว่าน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับ เวทแมงวันนะครับ นั่นนะครับเป้าหมายเราคือมังกรตัวนั้นนะครับยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนั้นนะครับ มังกรสายฟ้าเนี่ยครับถ้าโดนก็ร่วงเหมือนกันนะครับพยายามหลบให้ดีนะครับสังเกตจากแสงครับมีแสงตรงไหนก็อย่าไปเข้าใกล้ เคลียร์นกก่อนครับเคลียร์นกให้เรียบร้อยนะครับเคลียร์นกห้าหกตัวเนี่ยนะครับตามทางที่เราวิ่งไปเนี่ยให้เรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปถึงมังกรนะครับ นี่เคลียร์ให้เสร็จวิ่งไปถึงมังกรฆ่ามังกรให้ตายนะครับ โอเคครับ พอมังกรตายก็ได้อีกหนึ่งเม็ดนะครับ หินแดงเม็ดที่สิบนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกครับ ขอแรงเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมทำคลิปก็อยากได้คนติดตามเยอะๆนะครับ รบกวนหน่อยครับ ถ้าคลิปผมมีประโยชน์ฝากช่วยกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยวันนี้ผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ